Account ของลิซ่าในเวยปอเดือดจัดแฟนคลับลิซ่าไม่พอใจค่ายใช้ลิซ่าเป็นโล่ให้บริษัทโพสต์รูปและงานโปรโมทของวงอย่างน่าเกลียดจนแฟนคลับจีนทนไม่ไหว และข่าวที่ 2 ครับ เพลงใหม่ ice cream นั้นแฟนจีนนั้นปลื้มลิซ่าหนักมากทำเอาลิซ่านั้นติดคำค้นหาอันดับ 4 ในเว็บไซต์สังคมออนไลน์ในจีนอย่างเวยปอพร้อมกันนี้สีเขียวสีผมของลิซ่านั้นก็ถูกพูดถึงอย่างมากเช่นกัน
Chilling my life for no more.
สวัสดีชาว AEC ที่มีหัวใจลิลิทุกคนครับ คลิปนี้ค่อนข้างซีเรียสนิดหนึ่ง ฉะนั้นพฤติกรรมที่ดูสุ่มเสี่ยงของผมจะถูกลดทอนลงไป เพื่อให้อยู่ในโหมดที่ควรจะเป็น และก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาที่เป็นเนื้อหาหนักๆ ผมขออนุญาตพูดข้อมูลที่ได้รับมาก่อน โดยข้อมูลนี้มันจะไปสอดคล้องกันกับสิ่งที่ผมจะสื่อ เพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับแฟนคลับของลิซ่าที่ยังไม่ทราบเรื่องบางคนต่อไป แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นข้อมูลดิบ โดยมันอาจจะเป็นข้อมูลที่แบบว่าจริง 100% หรืออาจจะเป็น fake news 100% ก็ได้ มีแฟนคลับจีนพูดกันครับว่าทางรัฐบาลของจีนนั้นต้องการที่จะควบคุมบัญชีแอปดังอย่างเวยปอเพื่อจำกัดสิทธิ์ในการเข้าถึงเนื้อหาและแสดงความคิดเห็นจากบัญชีโซเชียลของต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศเกาหลีใต้ โดยได้เพ่งเล็งไปที่บริษัทข้ามชาติที่ต้องการเข้ามาเปิดตลาดหรือโปรโมทให้กับบริษัทของตัวเอง เพื่อกอบโกยเงินหยวนอย่างมากมายในแต่ละปี เรียกง่ายๆว่ามาตรการคว่ำบาตรที่บอกว่าผ่อนปลนแล้วเมื่อปลายปี 2019 ที่จีนนั้นได้แบนอุตสาหกรรมเคป๊อปก่อนหน้านู้นเห็นทีว่าจะยังไม่ถูกปลดล็อกออกไปเสียทั้งหมดครับและแฟนคลับจีนนะครับก็ได้เล่าว่าผู้ใช้ที่มี location หรือพื้นที่ในบัญชีของเวยปอทั้งหมดที่มาจากเกาหลีใต้นั้นจะไม่สามารถแสดงความคิดเห็นหรือโพสต์สิ่งต่างๆได้เลย ยกเว้นนะครับคุณผู้ชม ยกเว้นว่าบุคคลคนนั้นไม่ได้ถือสัญชาติเกาหลีใต้แบบรายบุคคลตัวอย่างเช่นลิซ่าและลิสามโนบาทซึ่งถือคือคนไทยตรงนี้ต้องขอบคุณ iQIYI จริงๆครับเขาคือบริษัทที่ดีกับลิซ่ามากๆและสร้างภาพจำให้คนทั่วไปได้รู้ว่าลิซ่านั้นคือคนไทยที่ไปเป็นเคป๊อปในเกาหลี โดยตรงนี้นะครับมันทำให้ลิซ่านั้นไม่ถูกมองเหยียดจากสังคมจีนได้เป็นอย่างดี และเมื่อเกิดปัญหานี้ขึ้นนะครับหลายคนในโซเชียลเลยพูดกันว่าแล้วทำไมไม่ใช้บริการ VPN ซึ่งมันสามารถไปเช็คอินและอยู่ได้ทุกที่บนโลกใบนี้ ก็ต้องบอกกันอย่างนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับว่า VPN นั้นคือเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเสมือนที่จะต้องทำงานผ่านคนกลางของ network ซึ่งคุณจะต้องแลกมาด้วย Privacy ของข้อมูลส่วนตัวให้กับบริษัทของ VPN เหล่านั้นเข้าไปถึงข้อมูลของคุณได้ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับนั้นนะครับที่เป็นบริษัทใครเขาจะกล้าใช้ระบบนี้กันล่ะครับเพราะมันดูสุ่มเสี่ยงครับในการถูกอ่านข้อมูลได้และทางการจีนนั้นก็ได้จำกัดสิทธิ์แบบรายบัญชีฉะนั้นทำไปก็ไม่คุ้ม YG Entertainment เองครับมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เกาหลีใต้และเป็นบริษัทของเกาหลีใต้โดยสมบูรณ์แบบก็เช่นกันโดนจำกัดสิทธิ์เหมือนกันหมดทั้ง Account ของบริษัทเองและ Account ของศิลปินเองเรียกว่าใครถือสัญชาติเกาหลีโดนหมดซึ่งหากไปดูตาม Account ของ blackpink เองนะครับแบบรายบุคคลเราก็จะเห็นว่าการเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายเนี่ยชัดเจนสุดๆอย่างของโรเซ่นะครับแล้วก็ของจีซูจะเห็นว่าอัปเดตครั้งสุดท้ายนั่นก็คือวันที่ 4 สิงหาคม 2020 เวลา 15:51 น.โดยภาพนั้นก็คือภาพโปรโมทเพลง ice cream ชุดที่ 2 นั่นเองครับส่วนของเจนนี่นั้นก็คือการอัปเดตครั้งสุดท้ายในวันที่ 4 สิงหาคม 2020 เช่นกัน แต่ทว่าเธอโพสต์ภาพส่วนตัว ซึ่งก็เกี่ยวกับเพลงใหม่อย่าง ice cream นั่นเองครับพูดโดยรวมนะครับเมื่อทุกคนใน blackpink โดนจำกัดสิทธิ์หมดเพราะว่ามีเชื้อสายเกาหลีใต้และตัวของวงเองนะครับก็กำลังจะมีเพลงใหม่บวกกับว่า YG นั้นต้องการเปิดตลาดในจีนแบบเต็มสูบฉะนั้นวิธีเดียวที่จะสามารถทำต่อไปได้นั่นก็คือการ PR ผ่าน account ส่วนตัวของลิซ่าเพราะ account ส่วนตัวของลิซ่าในเวยป่อเป็นเพียงบัญชีเดียวที่ยังไม่ถูกแบนและก็ยังไม่ถูกจำกัดสิทธิ์ถ้าพูดให้เห็นภาพเลยนั่นก็คือทีมงานในบริษัทนะครับนำบัญชีเวยป่อของลิซ่าไปใช้เพื่อโปรโมทงานวงซึ่งหากว่าโพสต์ภาพใครส่วนของใครในแบล็คพิงก็ให้คนนั้นมาดึงไปหน้าหลักของ account ตัวเองแบบนี้จบเลยดีงามทั้งสองฝ่ายอันนี้คือแนวความคิดของฝั่ง YG ในส่วนนี้ผมคิดว่าทีมงานน่าจะเป็นคนทำเองทั้งหมดฉะนั้นอย่าไปว่า member คนอื่นในวงนะครับถ้าผิดเรื่องนี้ต้องโทษบริษัทไม่ใช่ตัวบุคคลแรกๆนะครับของการทำแบบนี้ใน account ของลิซ่านะครับก็ไม่ค่อยมีปัญหาเสียเท่าไหร่แต่มาช่วงหลังๆเนี่ยเป็นการโพสต์งานวงเยอะขึ้นและมากขึ้นจนกระทั่งแฟนคลับของลิซ่านั้นเริ่มจับพิรุธได้ว่าไม่ใช่ลิซ่าแน่นอนโดยมีจุดสังเกตใหญ่ๆนะครับที่แฟนคลับนั้นรู้กันและก็เริ่มรู้ว่านั่นก็คือ 1. ลิซ่าไม่ติดแท็กยาวๆ 2. ลิซ่าไม่ใช้ภาษาเกาหลีในเวยป่อของจีน 3. ถ้าเป็นงานวงลิซ่าจะ repost เอาจะไม่อัพโพสต์ขึ้นไปหลังจากที่แฟนคลับนะครับเริ่มจับพิรุธได้นะครับก็มีแฟนคลับบางส่วนที่กดติดตามลิซ่าอยู่นะครับก็เริ่มกดไลค์ในคลิปโพสต์นั้นน้อยลงและก็แสดงความเห็นที่เกี่ยวกับลิซ่าน้อยลงเช่นกันโดยผมมองว่า YG นั้นกำลังขายชื่อเสียงของลิซ่าผ่านความรู้สึกของแฟนคลับอยู่และ YG เองนะครับก็ยังไม่เข้าใจวัฒนธรรมการฟังเพลงของคนจีนมากพอหรือรู้อยู่แล้วแต่ก็ยังทำเพราะจะใช้ชื่อเสียงและก็ความน่ารักของลิซ่าเป็นโล่กันให้กับบริษัทเวลาที่โพสต์รูปงานวงลงไปในเวยป่อของลิซ่า YG ก็จะคิดว่าแฟนคลับคงไม่ว่าเพราะมันคือบัญชีของลิซ่านั่นเองและเมื่อแฟนคลับนะครับเริ่มเห็นว่าบัญชีเวยป่อของลิซ่านั้นโพสต์งานวงเยอะขึ้นเยอะขึ้นพวกเขาเหล่านั้นนะครับก็เริ่มออกมาแสดงความคิดเห็นทำนองว่าให้ลิซ่าโพสต์รูปของลิซ่าก็พออย่าทำแบบนี้ในบัญชีเวยป่อของลิซ่าที่เป็นบัญชีส่วนตัวกลายเป็นบล็อกสำหรับบริษัทและงานวงโดยแฟนคลับชาวจีนนะครับเขาได้บอกว่าที่กดติดตามลิซ่าเพราะว่าต้องการตามแค่ลิซ่าคนเดียวไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นขอร้องและได้โปรดอย่าเอาบัญชีของลิซ่าไปทำลายด้วยการโพสต์งานวงอีกเลยพวกเรากดติดตามลิซ่าเพื่อดูความเคลื่อนไหวและข่าวของลิซ่าเท่านั้นบริษัทได้โปรดหยุดทำกับบัญชีของลิซ่าแบบนี้คุณกำลังจะทำให้บัญชีของลิซ่านั้นกลายเป็นบัญชีโฆษณาชวนเชื่อซึ่งสิ่งเหล่านี้มันสร้างความผิดหวังให้กับแฟนคลับจีนเป็นอย่างมากและก็ต้องบอกกันอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่ละประเทศนั้นมีวัฒนธรรมในการฟังเพลงที่แตกต่างกันไปซึ่งถ้าดูในภาพรวมเกาหลีไทยฟิลิปปินส์เขาจะ support เป็นวงหรือแม้แต่โซนยุโรปเองหรือว่าอเมริกานะครับก็ล้วนแล้วแต่จะ support เป็นวงคือเหมาทั้งวงไปเลยจะรักมากรักน้อยก็ support เป็นวงอันนี้มองในด้านภาพรวมด้านแฟนเพลงของอุตสาหกรรมเพลงนะครับจะต่างกันจริงๆเนี่ยก็คือที่ประเทศจีนครับประเทศจีนนั้นผมต้องบอกก่อนนะครับว่าประเทศจีนมีการแข่งขันที่สูงมากรายการ Survivor ที่เป็นงานโหวตก็เยอะและงานโหวตนะครับคืองานโหวตต้องเสียเงินและงานโหวตคืองานโหวตที่ต้องเสียเงิน ดังนั้นการ support ทุกคนที่เขารักมากมันจึงเป็นเรื่องที่ยากมากพูดง่ายๆก็คือไม่สามารถ support ได้หมดทุกคน ฉะนั้นเพื่อให้อีกคนนึงเดินทางไปได้ในเส้นทางของสายดนตรี จากการสนับสนุนของตัวเองที่ชื่อว่าแฟนคลับ1คน เขาก็จะต้องเลือกคนที่อยู่ในใจมากที่สุด นั่นจะเป็นที่มาของการทุ่มโหวตให้กับศิลปินเพียง1คน การทำอย่างนี้เป็นวัฒนธรรมที่มีมาอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นการดันศิลปินที่ตัวเองชอบอย่างออกหน้าออกตา ถึงแม้ว่าในวงนั้นจะมีหลายคนก็ตาม พูดง่ายๆให้เราเข้าใจนั่นก็คือการ keep main นั่นเอง แฟนคลับจีนนะครับพวกเขาสนับสนุนด้วยความรักครับ พวกเขาเต็มที่กับงานโหวตและงานสนับสนุนแบบจริงจังให้กับเมนของตัวเอง ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าเขาตามลิซ่าเขาก็จะเพ่งไปที่ลิซ่าโดยไม่สนใจคนอื่นในวงเลย พวกเขาจะสนับสนุนงานโฆษณา งานนิตยสาร หรือแม้แต่ของ luxury ระดับแพง แต่มีวงเล็บนะครับในนามลิซ่า อันนี้ก็คือการ keep main ของพวกเขา ดังนั้นเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นในข้างต้นที่เล่าไป คือเรื่องหลัก และเป็นเรื่องที่แฟนคลับจีนนั้นไม่พอใจ YG เป็นอย่างมาก และยอมรับไม่ได้จริงๆ ที่จะใช้พื้นที่ส่วนตัวของลิซ่ามาทำมาหากิน และเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับงานวง และเรื่องนี้นะครับผมจะตามต่อไปว่าหลังจากนี้ผู้รับผิดชอบในบัญชีในการใช้งานของลิซ่าและบริษัท YG นั้นจะทำอย่างไร ผมจะตามต่อในเรื่องนี้ และข่าวที่ 2 ครับ เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2020 เวลา 11 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยที่ผ่านมา ice Cream ซึ่งเป็นซิงเกิลที่ 2 ของปีนี้ได้ปล่อยออกมาแล้ว และแน่นอนครับว่าทั่วโลกนั้นขานรับเป็นอย่างดี และเพลงนี้ลิซ่าก็ได้ร้องและก็แรปมากที่สุดเป็นเพลงที่ 2 แล้วเช่นกัน และนะครับและเพลงใหม่นี้เองครับแฟนคลับชาวจีนก็ชื่นชอบมากเช่นกันครับความชื่นชอบของพวกเขานะครับในท่อนแรปของลิซ่าก็พาชื่อของลิซ่านั้นขึ้น top search ในเวยปอซึ่งเป็นเว็บไซต์สังคมออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในจีนไปด้วยอันดับที่ 4 ซึ่งนั่นก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับสำหรับศิลปินชาวต่างชาติ ซึ่งทั้งนี้นะครับผมอ้างอิงจากตัวเลขนะครับในช่วงเวลานั้นที่มีการค้นหาอยู่ราวๆ 2.3 ล้านครั้ง แล้วในวันเดียวกันนะครับลิซ่าก็ได้เข้าไปแชร์ลิงก์ที่มาจาก account เวยปอของเซเลนาโกเมสด้วย ก็ทำให้แฟนคลับที่คิดถึงอยู่แล้วรู้ทันทีว่านี่คือลิซ่าเพราะเอกลักษณ์การโพสต์ของลิซ่านั้นค่อนข้างชัดเจน ในโพสต์ที่แชร์กันมานะครับมีการแสดงความคิดเห็นเยอะมากๆเลยทีเดียว มีความคิดเห็นเป็นหมื่น และยอดกดไลค์เป็นแสน สิ่งหนึ่งที่แฟนคลับจีนนะครับหรือว่าลิซ่าบาร์57ที่เรารู้กันเนี่ยพูดคล้ายๆกันเลยในคอมเมนต์ของลิซ่านั่นก็คือการแรปที่ดี และดุดันของเสี่ยวซ่านอกจากนี้แล้วนะครับก็จะมีการพูดถึงเรื่องอื่นๆเข้ามาด้วยภายในคอมเมนต์ด้วยเช่นกัน ตัวอย่างเช่นนะครับลิซ่าทำดีมาก คิดถึงมากลิซ่าเธอมาแล้ว พี่สาวดูสวยมาก คุณเท่มาก baby คุณคือที่สุดของที่สุดรักคุณนะ นอกจากเพลงและความคิดถึงที่มีให้ลิซ่าเป็นหมื่นๆคอมเมนต์แล้ว สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นใน MV ก็ถูกนำมาพูดถึง และนำมาเล่นด้วยเช่นกัน หนึ่งในนั้นนะครับก็เป็นแท็ก lisa ลุยฟาหรือลิซ่าผมสีเขียวเกิดขึ้น โดยความคิดเห็นหลักๆนะครับก็จะประมาณว่าความสวยของลิซ่าเองนะครับเอาสีผมอยู่ทุกสีจริงๆ แม้กระทั่งสีเขียวแบบนี้ เธอดูสวยและฮอตเอามากๆลิซ่าน่ารักมากไม่ว่าผมสีไหนๆเธอก็เอาอยู่ ผมแบบลิซ่ามันสวยมากจริงๆ สุดๆไปเลย สีผมสวยจริงๆ แฟชั่นเอามากๆ และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนที่นำมาอ่านให้ฟังครับ แฟนจีนเขาชอบสีผมสีเขียวของลิซ่ามากจริงๆ แบบว่าเห็นแล้วสะดุดตาเลย ก็อย่างว่าเลยครับ อย่างที่เรารู้ๆกันครับว่าสีผมไม่ว่าจะสีผมอะไร ก็เอาลิซ่าไม่ลงจริงๆ เธอพาสีผม พาเสื้อผ้ารอดหมด และนี่คือพรสวรรค์ของเธอ <laughs> ก็จากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากช่องน้อยๆแห่งนี้ด้วยนะครับ และพบเจอกันได้ใหม่กับช่อง ARAI CHANAL แห่งนี้ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
花果轻乳，有果粒，有花香，轻脂肪，轻发酵，轻酸甜，一口爱上轻盈。